สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงงบผลประกอบการในไตรมาส สอง ปี หกสี่ ของหุ้น delta นะครับ หรือว่าบริษัท delta อิเล็กทรอนิกส์ประเทศไทยจำกัดมหาชน จะเป็นยังไงนั้นนะครับ ไปชมกันในคลิปเลยครับสวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในคลิปนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาดูงบผลประกอบการในไตรมาส สอง ปี หกสี่ ของหุ้น delta นะครับ ซึ่งก็เพิ่งประกาศเมื่อวานนี้เองนะครับอ่ะจะมียังไงบ้างนั้นนะครับ เรามาดูกันดีกว่านะ โดยเรามาเริ่มที่งบผลประกอบการในไตรมาส สอง ปี หกสี่ นะครับ ตัวบริษัทก็มีรายได้จากการขายอยู่ที่ สองหมื่นหกร้อยสี่สิบ ล้านบาท เมื่อคิดเป็นกำไรสุทธินะครับ ตัวบริษัทก็มีกำไรสุทธิอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบห้า ล้านบาท ส่วนกำไรต่อหุ้นนะครับ อยู่ที่ หนึ่งบาทสามสิบสาม สตางค์ต่อหุ้น ในขณะที่ถ้าเราย้อนกลับไปดูนะครับ ในไตรมาส สอง ปี หกสาม เราก็จะเห็นว่ารายได้จากการขายของตัวบริษัทนะครับ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยสิบแปด ล้านบาท ซึ่งน้อยกว่าของไตรมาส สอง ปี หกสี่ นะครับแต่พอมาคิดเป็นกำไรสุทธิเราก็พบว่ากำไรสุทธิในไตรมาส สอง ปี หกสาม เนี่ยอยู่ที่ สองพันสิบห้า ล้านบาท ซึ่งคิดเป็นกำไรต่อหุ้นก็อยู่ที่ หนึ่งบาทหกสิบสอง สตางค์ต่อหุ้น ซึ่งเยอะกว่าของไตรมาส สอง ปี หกสี่ นะครับ ในขณะที่ในไตรมาส หนึ่ง ปี หกสี่ นะครับ หรือว่าไตรมาสที่แล้วเนี่ย ตัวบริษัทมีรายได้จากการขายอยู่ที่ระดับ หนึ่งหมื่นเก้าพันสามสิบเก้า ล้านบาทนะครับ พอคิดเป็นกำไรสุทธิเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบหก ล้านบาท ส่วนกำไรต่อหุ้นนะครับ อยู่ที่ หนึ่งบาทสี่สิบเอ็ด สตางค์ต่อหุ้น จากงบผลประกอบการข้างต้นนี้นะครับ เราก็จะเห็นว่าตัวบริษัทเนี่ยในไตรมาส สอง ปี หกสี่ นะครับ ก็มีรายได้จากการขายที่เติบโตขึ้นนะครับ ถ้าเทียบกันแบบ year on year เนี่ยก็เติบโตขึ้น สี่สิบเอ็ดจุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ Q on Q ก็เติบโตขึ้นมา แปดจุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แต่พอมาคิดเป็นกำไรสุทธินะครับ เราก็เห็นว่ากำไรสุทธิของตัวบริษัทเนี่ยก็ลดลงนะครับ year on year เนี่ยลดลง สิบเจ็ดจุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ในขณะที่ Q on Q ก็ลดลง ห้าจุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันก็จะมีรายละเอียดดังนี้นะครับสำหรับยอดขายของตัวบริษัทที่เพิ่มขึ้นนะครับ ก็เนื่องจากความต้องการของลูกค้าในกลุ่มโซลูชันสำหรับรถยนต์ไฟฟ้านะครับ ที่เพิ่มสูงขึ้น ซึ่งสะท้อนถึงการฟื้นตัวของสถานการณ์โควิดในต่างประเทศ แล้วก็ในส่วนของตลาดผลิตรถยนต์ไฟฟ้าที่สำคัญสำคัญนะครับ อย่างเช่นประเทศจีน ในฝั่งยุโรปนะครับ หรือว่าสหรัฐอเมริกา รวมถึงแนวโน้มที่ดีอย่างต่อเนื่องนะครับในตลาดของกลุ่มผลิตภัณฑ์ Cloud Store และ Data Center นะครับสำหรับในส่วนของค่าใช้จ่ายในการขายและบริหารจัดการงานของหุ้น Delta นะครับก็เพิ่มขึ้นมาทั้ง Q on Q และก็ Year on Year ในส่วนของ Year on Year นะครับก็เพิ่มขึ้นมา สี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดศูนย์เปอร์เซ็นต์ Q on Q นะครับค่าใช้จ่ายก็เพิ่มขึ้นมา สิบสี่จุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์ อันเนื่องมาจากในส่วนของต้นทุนค่าขนส่งนะครับที่เพิ่มมากขึ้น แล้วก็รวมไปถึงในส่วนของกิจกรรมด้านงานวิจัยและพัฒนาในยุโรปนะครับของหุ้น Delta ซึ่งจากค่าใช้จ่ายที่เพิ่มมากขึ้นนะครับมันก็เลยมีผลทำให้กำไรสุทธิของตัวบริษัทนั้นลดลงมาตามที่เราเห็นนั่นเอง ต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของงบแสดงฐานะทางการเงินของหุ้น Delta นะครับในไตรมาสสองปีหกสี่ซึ่งตัวบริษัทนะครับก็มีสินทรัพย์รวมอยู่ที่ หกหมื่นสามพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านบาท คิดเป็นหนี้สินรวมนะครับอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันสามร้อยเก้าสิบแปด ล้านบาท แล้วก็ส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับอยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยยี่สิบหก ล้านบาท โดยภาพรวมนะครับสำหรับงบแสดงฐานะทางการเงินของหุ้น Delta เราก็จะเห็นว่าสินทรัพย์รวมของหุ้น Delta นะครับในไตรมาสสองปีหกสี่ก็เพิ่มขึ้นประมาณ สิบจุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็เพิ่มขึ้นมาจากหนี้สินที่เพิ่มขึ้นประมาณ ยี่สิบเก้าจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ในส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับที่เพิ่มขึ้นมาเล็กน้อย สำหรับในส่วนของหนี้สินที่เพิ่มขึ้นนะครับหนี้สินส่วนใหญ่ที่เพิ่มขึ้นเนี่ยก็จะเป็นหนี้สินที่มาจากเจ้าหนี้การค้าแล้วก็เจ้าหนี้อื่นๆนะครับที่เพิ่มขึ้นซึ่งมันก็จะไปสอดคล้องกับในส่วนของรายได้จากการขายของตัวบริษัทนะครับที่เพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี ซึ่งในปัจจุบันนะครับตัวบริษัทเนี่ยก็มีค่า ดี อี อยู่ที่ระดับ ศูนย์จุดหกเจ็ด เท่านะครับก็ถือว่าค่า ดี อี ของตัวบริษัทก็ไม่ได้เยอะมากนะครับถือว่าตัวบริษัทก็แบกรับหนี้เอาไว้ค่อนข้างต่ำอยู่พอสมควรซึ่งโดยภาพรวมนะครับสำหรับหุ้น Delta เนี่ยก็ถือว่าเป็นบริษัทที่น่าสนใจอีกบริษัทหนึ่งนะครับถือว่าเป็นบริษัทที่ดีเลยทีเดียวนะแต่ว่าในส่วนของความถูกความแพงนะครับถ้าเรามาดูกันที่ค่า พี อี เนี่ยในปัจจุบันนะครับอยู่ที่ระดับ เก้าสิบจุดเจ็ดสาม เท่านะครับค่า พี บี วี อยู่ที่ ยี่สิบจุดสามสี่ เท่าก็ถือว่าสูงทั้งค่า พี อี แล้วก็ค่า พี บี วี นะครับซึ่งถือว่าสูงมากๆเลยนะครับ ก็ถือว่าตัวบริษัทเนี่ยดีแต่ว่ามันก็อาจจะแพงนะครับในขณะที่ผลตอบแทนในเรื่องของปันผลนะครับในปัจจุบันเนี่ยจ่ายปันผลออกมาอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับยังไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลย ก็ถือว่าอัตราการจ่ายปันผลก็ค่อนข้างต่ำนะครับปีที่แล้วจ่ายออกมาอยู่ที่ ศูนย์จุ จุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งต่ำมาก แต่ถ้าเราย้อนกลับไปดูในปีก่อนๆเนี่ยเขาจ่ายระดับประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ กว่าๆเลยนะครับ ก็ไม่รู้ว่าหลังจากนี้ไปนะครับ อัตราการจ่ายปันผลของตัวบริษัทเนี่ยจะพอๆกับของปีก่อนๆหรือเปล่านะครับ อย่างที่บอกแหละราคาของหุ้น delta ก็เพิ่มขึ้นมาแบบหลายพันเปอร์เซ็นต์เหมือนกันนะครับ ในช่วงที่ผ่านมาเนาะ ซึ่งราคาของหุ้น delta นะครับ ในปัจจุบันเนี่ยก็อยู่ที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบหก บาทต่อหุ้น ต่อมานะครับ ในส่วนของมุมมองในกราฟเทคนิคนะครับ ของหุ้น delta ในปัจจุบันเนี่ยก็ยังถือว่าเป็นแนวโน้มของการเป็นขาขึ้นอยู่นะครับ ซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าราคาของหุ้น delta ก็มีการย่อลงมานะครับ หลังจากที่ขึ้นไปทำจุดสูงสุดตรงบริเวณประมาณ แปดร้อยสี่สิบ บาทนะครับ ต่อหุ้น นะครับ ซึ่งก็ปรับตัวขึ้นมาจากระดับประมาณหลักประมาณ สามสิบ บาทนี่แหละ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ขึ้นไปถึง แปดร้อยสี่สิบ บาท แล้วก็ย่อลงมานะครับ ทำจุดต่ำสุดที่ประมาณ สองร้อยแปดสิบหก บาทนะครับ ก่อนที่จะมีการเด้งกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้ก็อยู่ที่ระดับ ห้าร้อยเจ็ดสิบหก บาทต่อหุ้นนะครับ ซึ่งก็ย่อลงมาจากตรงบริเวณประมาณสัก หกร้อยแปดสิบ บาทนะครับ ในช่วงที่ผ่านมานั่นเองนะ ตอนนี้นะครับ ถ้าเรามาพิจารณาจากในส่วนของเส้น อาร์ เอส ไอ เนี่ย ก็จะอยู่ใกล้ๆกับโซน Overbought นะครับ ซึ่งก็ถือว่าตอนนี้นะครับ มันก็มีแรงซื้อเข้ามาค่อนข้างเยอะพอสมควรนะ ในขณะที่วอลลุ่มที่เข้ามาซื้อขายก็ค่อนข้างที่จะเบาบางอยู่พอสมควรนะครับ ก็อันเนื่องมาจากในส่วนของระดับราคาต่อหุ้นด้วยแหละ มันค่อนข้างสูงนะครับ ก็เลยทำให้วอลลุ่มในการซื้อขายอาจจะเบาบางนะครับ ซึ่งถ้าใครอยากจะเข้าไปเก็งกำไรตรงบริเวณนี้ก็ ค่อนข้างเสี่ยงไหมก็เสี่ยงอยู่พอสมควรนะครับ เพราะเท่าที่ดูนะครับ ราคาก็เริ่มมีการไซด์เวย์เหมือนจะเป็นรูปสามเหลี่ยมเพื่อที่จะเลือกทางนะครับ ซึ่งมันก็มีโอกาสที่จะเลือกขึ้นไปต่อหรือเลือกที่จะลงมาต่อก็ได้ โดยผมมองแนวต้านที่สำคัญเอาไว้ตรงบริเวณประมาณสัก หกร้อย บาทต่อหุ้นนะครับ ก็น่าจะเป็นแนวต้านที่สำคัญอยู่พอสมควรถ้าเกิดว่าตัวราคาสามารถทะลุตรงบริเวณ หกร้อย บาทขึ้นไปได้เนี่ย ก็มีโอกาสที่ราคาของหุ้น delta ก็น่าจะมีการปรับตัวขึ้นไปได้ต่อนะครับ แต่ถ้าเกิดหลุดตรงบริเวณประมาณสัก ห้าร้อยหกสิบ บาทเนี่ย ก็น่าจะต้องเป็นจุดคัดลอสแล้วนะครับ มันก็น่าจะเป็น เหมือนว่าตัวราคาของหุ้นเนี่ยได้เลือกที่จะลงมาต่อแล้วอะไรแบบนี้นะครับสำหรับหุ้น delta นะครับ ก็ถือว่าเป็นหุ้นที่แต่ก่อนเนี่ยคนก็พูดถึงกันเยอะพอสมควรนะครับ ในเรื่องของอนาคตของตัวบริษัทบ้างอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งก็เลยผลักดันทำให้ราคาของหุ้น delta นะครับ ปรับตัวขึ้นมามากถึงประมาณสัก สามพัน กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ จากราคาระดับประมาณ สามสิบ บาทนี่แหละนะครับ ขึ้นไปสูงสุดถึง แปดร้อย กว่าบาทเลยนะครับ ภายในระยะเวลาประมาณปีหนึ่งมั้ง ถ้าจะไม่ผิดนะครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ย volume การเก็งกำไรเนี่ยค่อนข้างสูงพอสมควรนะครับ แต่ว่าตอนนี้คือ volume มันก็เริ่มลดลงนะครับ จากปริมาณในส่วนของราคาที่มันเพิ่มสูงนั่นแหละนะครับ มันก็เลยทำให้คนส่วนใหญ่ก็เลิกที่จะมาเก็งกำไรนะ มันก็เลยทำให้ volume การซื้อขายก็ค่อนข้างต่ำนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่จะเข้าไปเก็งกำไรกับหุ้น delta ก็ต้องดูในจุดตรงนี้ด้วยนะครับ เพราะว่า volume มันก็ค่อนข้างต่ำนั่นเองนะ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับหุ้น delta นะ ในส่วนของงบผลประกอบการในไตรมาสสองปีหกสี่นะครับ อ่ะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่มีคำถามหรือมีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็สามารถที่จะแชร์ไปเพื่อนๆหรือคนที่รู้จักของเพื่อนๆได้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆท่านไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผมนะครับ ก็แอดเข้ามาพูดคุยกับผมที่ แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้นนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ